สวัสดีค่ะ เรายังคงอยู่ที่คลิป VIP อยู่นะคะ คลิปนี้ยิ่งสุขจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ขุยของเราหลุดออกจากหน้าได้เพียงข้ามคืน ไม่หลุดธรรมดานะคะ พวกเซลล์เสื่อมซาก การลอกอะไรหลุดออกไปเกลี้ยงเลย เราสามารถที่จะแต่งหน้าได้เลย หรือว่าจะลงครีมบำรุงก็ได้ หรือจะไปผลัดเซลล์ต่อก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นคืออะไร ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือตัวคาโมไมล์ของจันทร์สว่างนะคะ เดี๋ยวยิ่งสุขจะขออธิบายคำว่าเช็ดขุยกับขัดขุยก่อนนะคะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะสับสนอยู่กับสองคำนี้ เช็ดขุยหมายถึงอะไร เช็ดขุยหมายถึงเราจะต้องนะคะใช้การสัมผัสที่นุ่มนะคะ ต้องทำอย่างเบามือ อะไรที่บอกว่าเช็ดก็คือเช็ดเบาๆมือนะคะ เช่น เช็ดผิวหน้า เช็ดตา เช็ดปากอย่างนี้ต้องนุ่มๆเบาๆมือนะทำอย่างเบามือที่สุด แล้วตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการเช็ดก็จะต้องนุ่มอ่อนนุ่ม มีความยืดหยุ่นสูง มีความลื่น มีความนิ่ม เป็นครีม จะต้องเป็นตัวครีมนะคะ ถึงจะเช็ดได้นะ อันนี้นะคะ ส่วนคำว่าขัดขุย คำว่าขัดขุย คำว่าขัดเนี่ยก็แปลว่าต้องมีการลงน้ำหนักมือ จะต้องแรงหน่อยนะคะ เหมือนเราอยากจะขัดอะไรสักอย่าง คือขัดให้ออกไปเราก็จะต้องใช้น้ำหนักมือนิดหน่อยนะคะ และนะคะ เราจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขามี texture ที่มีความสากด้วย อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราขัดหน้าทั่วไป บางคนเขาก็ใช้เป็นแบบว่าสครับหน้านะคะ เขาจะต้องมี texture ของความสากๆอยู่นิดๆนะคะ นั่นคือการขัดหน้านะคะ หรือถ้าเป็นของจันทร์สว่างนะคะ เราจะขัดได้ก็ต่อเมื่อคือเรายังไม่ทำการผลัดเซลล์หน้านะคะ อย่างเช่นไม่ได้ลงยาผลัดเซลล์อะไรแล้วเราอยากจะมาขัดหน้า เช่นขัด ความหยาบกร้าน ขัดเซลล์เสื่อมออกไปนะคะ เราก็ใช้เป็นตัวผงพอก ตัวผงพอกเขาก็จะมี texture ของความสากๆนิดนึง นั่นแหละเขาเรียกว่าการขัดหน้านะคะ อันนี้เข้าใจแล้วนะคะว่าเช็ดขุยต้องเป็นยังไง ขัดหน้าต้องเป็นยังไงนะคะ เช็ดขุยต้องใช้ความอ่อนนุ่มอ่อนโยน ขัดหน้าก็อาจจะลงน้ำหนักได้หน่อยนะคะ แต่สำหรับจันทร์สว่างนะคะ ช่วงระหว่างผลัดเซลล์เราจะใช้วิธีการเช็ดขุยอย่างเดียว เพราะเราต้องใช้ความอ่อนนุ่ม ความนิ่ม ความอ่อนโยนสูงกับผิวนะคะ และทีนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการเช็ดขุยของจันทร์สว่างก็คือตัวคาโมไมล์เหมือนที่ยิ่งสุขพูดไปตั้งแต่แรกนะคะ ทีนี้ก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็เคยถามพี่ยิ่งสุขว่า ถ้าเราไม่มีคาโมไมล์เราใช้ครีมอื่นที่มีลักษณะเหมือนคาโมไมล์ได้ไหมเช่นเป็นลักษณะครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะยิ่งสุขนะคะบอกว่าไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นครีมเหมือนกันนะคะการเช็ดขุยของจันทร์สว่างเนี่ยเราเช็ดเพื่อดึงขุยออกไปนะคะและวัตถุประสงค์ของเราก็คือเพื่อให้ขุยใหม่ขึ้นมาแต่ถ้าเราไปใช้ครีมอื่นนะคะที่เขามีส่วนผสมของ oil น้ำมันหรือว่าครีมที่ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะถ้าเราใช้ไปแล้วนะคะขุยจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะแล้วอาจจะทำให้หน้าของเรากรังได้เพราะฉะนั้นยิ่งสุขเน้นย้ำนะคะว่าจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์คาโมไมล์ของจันทร์สว่างเท่านั้นนะคะย้ำเป็นรอบที่2ต้องใช้คาโมไมล์ของจันทร์สว่างเท่านั้นนะยิ่งสุขจะไม่สอนวิธีการเช็ดขุยนะคะคลิปนี้ก็จะไม่สอนด้วยนะคะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่านะคะหลายๆคลิปยิ่งสุขสอนเรื่องอื่นทุกเรื่องแต่วิธีการเช็ดขุยไม่ได้สอนไว้เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องของการเช็ดขุยนะคะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เซนซิทีฟมากๆนะคะเราไม่สามารถเช็ดขุยได้โดยพลการ ถ้านะคะยิ่งสุขจะเช็ดขุยให้ใครนะคะจะต้องเป็นเคส by เคสเท่านั้นยิ่งสุขจะต้องเห็นหน้าเห็นสภาพผิวอย่างชัดเจนนะคะถึงจะเช็ดให้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ FC ไม่สามารถที่จะเช็ดขุยได้โดยพลการนะคะนี่คือคำเตือนเพราะถ้าทำไปโดยที่ไม่รู้นะคะเห็นขุยขึ้นมาก็จะเช็ดออกอย่างนี้นะคะก็จะทำให้หน้ากลั่งได้นะคะ แล้วเราจะเช็ดขุยกันได้ยังไงนะคะสำหรับยิ่งสุขนะคะคำแนะนำของพี่ยิ่งสุขคือถ้าใครรักษาอยู่กับศูนย์นะคะก็ให้ศูนย์เป็นคนประเมินนะคะว่าสามารถเช็ดขุยได้ไหมหรือจะต้องทำอย่างไงกับผิวนะคะหรือถ้าใครรักษาออนไลน์นะคะก็ให้ตัวแทนที่ดูแลผิวหน้าของเรานะคะเป็นคนพิจารณาเป็นคนประเมินนะคะว่าสามารถที่จะเช็ดได้ไหมนะคะหรือถ้าเช็ดไม่ได้จะต้องทำอย่างไรต่อไปนะคะแบบนั้นจะดีกว่านะคะปลอดภัยกับผิวหน้านะคะเพราะฉะนั้นยิ่งสุขสรุปเลยนะคะว่า FC ห้ามเช็ดขุยโดยพลการนะคะจะต้องได้รับการดูแลจากศูนย์หรือตัวแทนเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวยิ่งสุขจะขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าคนที่เช็ดขุยมาแล้วแล้วมีปัญหานะคะเขามีปัญหาอย่าง อันนี้คือตัวอย่างค่ะของน้องที่ไปเช็ดขุยโดยที่ไม่รู้นะคะว่าหน้าของตัวเองเนี่ยยังไม่สามารถเช็ดขุยได้นะคะก็ไปเช็ดนะคะหน้าเขาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะคือหน้ากลังนะคะแล้วเขาก็ติดต่อมาหาพี่ยิ่งสุขว่าจะทำยังไงได้บ้างนะคะยิ่งสุขก็แก้อาการไปก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะกว่าน่าจะ หายแล้วก็กลับมาเป็นสภาพเดิมนะคะยิ่งสุขก็ไม่อยากให้ FC หรือว่าใครนะคะหน้าเป็นแบบนี้นะคะเพราะจะทำให้เสียกำลังใจทำให้หวาดกลัวการผลัดเซลล์นะคะ นะคะอันนี้คือสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็นี่คือประโยชน์ของการผัดของการเช็ดขุยนะคะยิ่งสุขจะลงภาพของน้องกันจำน้องกันได้ไหมคะที่สิวเขาหายแล้วหน้าเขาใสแล้วนะคะน้องกันคนนี้นะคะผลัดเซลล์มาเนี่ยในระหว่างนี้นะคะพี่ยิ่งสุขก็ไม่ได้รอให้ขุยเขาจะต้องรอหลุดลอกจนหมดจนสิ้นนะคะจะทำให้การผลัดเซลล์เขาช้าลงนะคะพอยิ่งสุขดูสภาพผิวหน้าว่าน้องกันเนี่ยสามารถที่จะเช็ดขุยได้แล้วนะคะยิ่งสุขก็สอนน้องกันเช็ดขุยออกไปเลยนะคะเห็นไหมคะจากที่ขุยเป็นแบบหนาๆฟูๆทึบๆเนี่ยค่ะถ้าเราปล่อยให้ลอกเองก็จะช้าแต่ถ้าเราเช็ดก็จะหลุดออกไปข้ามคืนเลยนะคะแล้วน้องกันเขาก็สามารถที่จะไปลงตัวผลัดเซลล์ต่อได้ใหม่เลยนะคะทำให้การผลัดเซลล์เนี่ยรวดเร็วขึ้นแล้วหน้าเขาก็จะหายไวนะคะอย่างที่พี่ยิ่งสุขบอกนะคะน้องกันคนนี้นะใช้เวลาในการผลัดเซลล์ผิวหน้าจากสิวอักเสบเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะเพียงไม่กี่เดือนนะคะ 3-4 เดือนเองแล้วในช่วง 3-4 เดือนนี้เขาไม่ได้ผลัดเซลล์ตลอดด้วยนะคะยิ่งสุขให้เขาพักหน้าครั้งละ7วันครั้งละ15วันนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะสิวก็หายไปแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ก็คือนะคะ ผลิตภัณฑ์ของจันทร์สว่างที่มีประสิทธิภาพนะคะถ้าเราใช้เป็นเห็นผลแน่นอนนะคะยิ่งสุขย้ำเลยนะคะถ้าเราใช้เป็นก็เห็นผลดีแต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นก็เป็นโทษเหมือนอย่างน้อง คนที่เช็ดขุยใบนั้นแล้วก็มีปัญหากลับมานะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะเรามีให้ใช้นะคะทำให้เซลล์ของเราหลุดออกไปอย่างรวดเร็วและไวถ้าเราใช้เป็น อยากรู้จริงก็ต้องฟังพี่ยิ่งสุขไว้เยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ